ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าและสายแล้ว นะครับผมพลพลมี FC มา มี FC นะครับผม FC มาเยี่ยม
หอมต้นโมก โมกกษัตริย์
โมกซับ
โมกกษัตริย์โมกกษัตริย์
ต้นโมกซับ
โมกษัตริย์เรียกทรัพย์
เรื่องเรามาเฮ็ดไอ้แต่งต้นหมากเหลืองเล่านะครับผม โอ้ยมันก็งามแล้วเบิ่งบัดนี้มันสิแตกขึ้นได้บัดนี้ จ้าเอ็มเอ้ยเราเฮ็ดไว้จังซี่ มันสิสูงขึ้นอีกจักหน่อยเด้ ตะกี้มันเป็นพุ่มจังซั่นน่ะ
สูงขึ้นก็ บรรยากาศ
เออ
นู่นนี่ไปวัดบ่เนี่ย
ฮะ
มันสิไปวัดบ่
ตัวบ่
ไป มันก็สิตัดผมอยู่นี่ตัว
ต้องไปมอบตัวนั่น
ต้องไปมอบไปเข้านาคมื้อนี้วันที่6 7เออ6 7
วันที่4วันนี้นะ
มื้อนี้ที่5มื้อที่5เข้านาคมื้ออื่น
แรงเชียร์บอลไทยนะ
มื้อแรงเชียร์บอลไทย
นัดที่2นะบ่
เออนัดที่2ครับเวียดนาม ที่เก่าน่ะ มื้อแรง5 ทุ่มครึ่งมีแดงเดือดอีกได้ลุง
2-0 กับ2-1ไปดับกันไปวะ
มื้อแรงมีแดงเดือดอีกได้ลุง เออ <laughs> ไปใส่
ค่อยบ่ค่อยสนใจบ่ไม่ได้แพ้เลย
ไปใส่
เอารถคอยเบิ่งโอ้ยชนะตลอด
สิไปย้ำใดนี่
เขาเจ้ารับแล้ว
อ๋อ
บ่เที่ยง
รอ FC โอ้เพิ่นก็เฮ็ดไว้แปลนได้ครับผม FC นะ กว้างขวางแบบมันมีทางให้ทางเดินกว้างขึ้นนะ โอ้เฮ็ดแปลน ทางยางกว้างขึ้นนะครับผมคน แขกไปไทยมานะครับผม กว้างแล้วก็โล่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ลานองค์ปู่ก็เริ่มมี ดอกไม้มีต้นไม้หลายดิ ไม่หยังกันไม่หยังกัน
เบียร์ออก
เจ้าไปหยังเมื่อเช้าเนี่ย เจ้าไปปลุกลูกปลุกหลาน
ลงอยู่นี่
เจ้าไปขาลูกขาหลานเจ้าตีเมื่อเช้าเนี่ย
แม่นบ่
ยันมาแล้ว เออ
โอ้โหแต่ว่ามันสีเอียงกว่าเก่า
เออ เจ้าไปปลุกเขามาเนี่ยเขาพักผ่อนมาเต็มที่มันสิเอียงได้ป่ะเนี่ย
แล้วก็กล้องเล่นอยู่เนาะ
เออ อันนี้หนึ่งไง ต้องให้เพิ่นปลุกติเฮ้ย
ตื่นแล้วก็นอนฟังอยู่
นอนฟังอยู่ดิ ฮะมีหยัง มีหยัง มีหยัง อ่ะคลิปแรกสิมากันแล้วได้บัดนี้
ฟันอะไรล่ะค่าได้กินเวลาไปได้กินข้าว
เอาเว้ากันบัดนี้
เก็บแต่
เว้ากันถึงกันบัดทีนี้
กินแน่ดีๆไปให้เรากิน
ฮะ เดี๋ยว
เว้ากันถึงกัน
แบกกันเบิด
แบกกัน
ถามเขาขอ
อีหยังเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจะซาดแบตไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวมืดว่ายังก่อน
เอา
กันก็ว่านี่เอ็ดดีเลยได้
กันว่าซาดแบตไว้พัด
ว่าหยังก่อน
กันไปเข้าห้องน้ำ
บ้านน่ะ บ้าน
ซาด
ว่ายัง
อะไร
แบตไว้ออกมาผัดแบตบ่ซาด
บ้านนั้นท่าคิดกับท่าจะคอย
เออ
พอคอกับคอยตั้งให้
เออ
พวกนี้แนวกินดีๆเก็บไว้คนอื่นกิน
เออ
เบิ่งข่อยกินกับหมูทอด
ยาชีเจ้าบ่
เออ
เจ้าเห็นกับลูกเจ้าแบบนี้บ่
สามมื้อแล้ว
เออ เท่ากับหมูทอดด้วยกันสองมือเลย
ต้องไข่ดาวเหลือไอ้
บ่ลงมาก็โทรตาม
เออ
ตายมันขี้ข้าน
เออ
กินแต่ของบ่ดีเขาก็เกลือ
เก็บไทยกับไทย
เออหัวคอก็ตั้งให้
ตั้งหัวคอก็ตั้งให้
กันยังกินข้าวว่าเกลือผมมืดแล้ว
ไม่ค่อยกินทอดหมูสามมื้อแล้ว
เออ
มึงเน
นั่นล่ะ
บัดแนวกินละบัดนี้เนี่ย
มิ มาเด้อแม่เนมิ
แนวกินดีๆเก็บไว้แต่ผู้อื่นเลย
มึงมืดว่าจะแม่แน่
เออ
ตื่นมาแล้วว่าเชลด
เออ
มิน เขาว่าจะแม่
เมียนบ้างไหน
เราเห็นเขายิ้มปุ๊บ
กินตับ ก็เลยกิน
อืม
เนี่ยเอาไปออมกระแสก็สั่น
ตับกระแตเว้ย
เออ
กันก็สาวเอ็ดแล้วกันก็สาวเก่งแล้วเขากันว้าวเนี่ยแม่เอ้ยแล้วก็เลือกกันว้าว
ตายก็ไม่ได้กินของมือเลย
ผัดผักใส่เนาะ
แล้ว
เอาผักใส่มาใส่ที่แซ่บ
ผมก็บ่รู้ว่าจะกินแกงข้าวเที่ยงหรือว่าแกงข้าวเช้าเลยอันนี้นะ
พักไซก็อยู่พุ่นเด้อยู่บอก
มาละ
อืม
โต๊ะบักกอกหั่นนี่
มาละ ไม่ได้เอาลงมา
คุณนะ
ไอ้กับบ่หูคือกันละมืดเอ้ยไอ้กับบ่ได้กินไอ้ก็นั่งถ่าอยู่นี่จนกินข้าวกับตำบักทั่วแล้วนั่งว่าห่วย
ย่านสูบ
ก็ยังหาได้แล้วอยู่ได้กินนะ
กันละเอารอดหาย
เราบ่ได้ให้ป้ากินนั่นน่ะ
รู้สึกกินอย่างแกงบักเขือแกงบักเขือ
แกงบักบวบบ้านบ่มื้อเช้าเนี่ย
บักเขือนี่
มื้อเช้ามีแกงบักบวบอยู่เด้
ไม่แกมาบวกแกมาเพื่อนี่
กันก็บ้านได้เห็นแกงบักบวบอ่ะ
โอ้แกงบักบวบตอนบ้าน
เราถามเจ้าหรอบ่น่ะเราบ่ได้ให้เจ้ากินนั่นน่ะ
เออ
เราถามไอ้เปรี้ยวกินอยู่บ่คอยนั่งอยู่นี่เราก็บ่ได้ถามเขาแล้ว
เออ เออ
ไปวะกันถามป้า กินอยู่บ่
ถาม
เจ้า
อ่า
ป้าแต่
คอยนั่งกินข้าวอยู่แล้วบ่ได้ถามเขาเลย
เพิ่นละว่าเฮ็ดให้ลุงเด้
แปลว่าเอามาโลด
ย่าเสียถามป้า
เออ
ว่าอันนี้กินก่อน
เออ
กินก่อนกันอีก
ที่แรกถามไอ้เปรี้ยว
เออ
ตักจวดโหลด
กันถามป้าว่ากินอยู่บ่นี่ของ
อืม แต่เฮาก็บ่ถามเด้
ใหญ่โพด
บ่คอยนั่งกินอยู่นี่ก็บ่ถามเขา
ถามเฮาก็บ่ถามเหมือนกัน
พูดไอ้เปรี้ยวนั่งอยู่ฟังนะหุ่นถามไอ้เปรี้ยวเปรี้ยวกินอยู่บ่ไปบ่
เออ เออ เออ
นั่นล่ะให้เบลว่าเอามาแล้วค่อยกินของเจ้าค่อย
บ่ถามข่อยเขาเลยเศร้ายิ้มเขายิ้มเลย
เออ เออ
รีบมันได้คิดไป
เจ้าจะทายเขาเด้อ
<laughs>
จะตายคอยเด้อแนวจะแซ่บให้กินดิ
เจ้าจะมาทายคอย ไปอยู่สูบยา
อ่ะ มันละ
นางนี่ผมแบบเย็นได้จ่อยแล้ววะ
เมื่อวานลงคลิปแต่เช้ามื้อนี้คลิปแรกเขาได้มาอยู่ นี่ยังก่อนนี่ทำเอาไปแบกลวดไป ไปใส่ละลวดมามัดอ่ะ
ไม่บ่ตอกไม่บ่
โอ้
ต่างมันตรงเนี่ยบ่เมื่อคืนมันแนมบ่เห็นไหน
มันก็จะมีทั้งพุ่นเขาก็ใส่ไปทั้งพี่ค่อยตอกตัว
ไปเบิ่งเรามีแต่พุ่น
เอาได้
เออ
ไป
มีแต่พุ่น
บ่เสานี่มันได้อยู่เออแถวนี่มันได้อยู่นี่
ค่อยไปเที่ยวรักแถวบุญละมันอยาก
มีแต่ฟังพุ่น
อันนั้นมันค่อยเขาค่อยขยับมันตัว
โอ้คลิปบุกไม่ลงเลย
คลิปบุกเขา
โอ้คลิปบุกเข้าไป สองช่องอีกแล้ว
ของผู้ใดเนาะ
นี่
ของเจ้าเขาละ
เอาไว้นอกแอสซิครับมาทาง เขาต้องจักกันไปอยู่ไสกันทุกคนกอกันจนว่าเขาจะจำมันซื้อไอ้ที่ตัวได้ มาพี่ก็ยังจำได้อยู่
พระเจ้าว่าพระเจ้าทั่วบ้านอยู่บ่ เจ้าโทรหาข่อยอยู่บ่
ถ้าจะบอก
โอ้ย ลึงแล้วเขาจะบ่โทษดอก
ตั้งแต่ที่ว่าล่ะโทรบ่โทรทุกเจ้าก็บ่รับ
คนบุรี
เอออ่านมันผ่าน
ของขวัญมันเกิดมาให้ จะโดนแล้ว
ควันบุหรี่เป็นพิษ
เอาบอก โอ้ยบ่แม่นแล้วอันนั้นหอยเข้าใส่แล้วเบอร์หันน่ะ อันนี้ก็จะส่งของขวัญมาให้ตัวนี้
นี่ครับเขาผสมให้มันมีแค่สีมีแค่ตลับสีเพิ่นเลย เขาเลือกเอา
อุตสาหกรรมพื้นฐานการเหมืองแร่เขต5สุโขทัย
เข้มต้องนะ เพื่ออนาคตเพื่อเมื่อไก่มอง
โอ้อันนี้มันโอ้เขาเจะมีแต่เบอร์เก่า เขาเจะส่งหยังมาให้วะ ว่าระเบิดบ่เฮ้ย
โอ้ย
เอา
มาแก้ไกลหมู่ทีละ
อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กัน ของมาส่งมีของมาส่งเลยส่งมาให้ปุ๊บ ลุ้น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  เอาอยู่ใกล้ๆกันเข้ามาใกล้ๆกันเข้ามาใกล้ๆกัน อย่าหลบดิ
รองเท้าอ่ะกองเท่านี้
ฮะ แมนแมนแมน
สองเท้า บ่แม่น
เฮ้ยอีหยังวะ ของขวัญ
ไม่ดีเจ้าของ
ของขวัญเพิ่นบ่มีซื้อผู้ส่งเลยนี่โอ้มีอยู่ พิชา
เออเบิ่งนะ ยังหาเงินได้ค่ำมาใส่
โอ้ Happy Birthday พี่ชิดว่าซั่นว่า
โอ้ลูกหัวใจ หวานเจี๊ยบ
Happy Birthday พี่ชิดว่าซั่นว่า
หวานเจี๊ยบ เออ
โอ้โอ้ โอ้อันนี้มันน่าจะเป็นของไอ
เสื้อ
เลนเกะ
เสื้อปะ
กระเป๋า
สวัสดีปีใหม่ใครจะว่านะ
คิดว่าเป็นกระเป๋าแบบนี้
ปลาเก๋า
สวัสดีปีใหม่
แกนะแกเป็นไง
สวัสดีปีใหม่
อ๋อนี่สวัสดีปีใหม่
นี่นะนี่
Happy birthday
ได้เขียนไว้ Happy Birthday
แกเบิ่งแหน่ได้แกเรา
ไปเอาของเก่ากัน
กระเป๋านี่กระเป๋า
อ๋อ
มันยังกับไปไม่
คิดว่านะเพราะว่าก็จะส่งมาให้ทุกปี
รู้แล้วมั้ง เอาแกนะ
บ๊ายบายว่าซั่นว่าเว้ย
เขาจะมาแชร์
กระแรงน้อย
<laughs> อ๋อเก่งเนาะ
เออตอนนี้กำลังบอกเก่ง
อีแวอะไรแบบว่า มั่วปุ๊บมั่วกินแน่ มั่วพ่อ นี่แต่นั้นมันรุ่งละอาผู้ชายร้านนี้ว่าเป็นนักบวช
ได้แล้ว ของใคร ของใครอ่ะ ของผู้ใดวะ อ๋อของเล่นเกะ ของเล่นเกะเพิ่งจะถึงได้เล่นเกะเด้อ เพิ่งจะถึง
เล่นเกมหรือเล่นเกม
เล่นเกะเล่นเกะ
ดึงเกมตอนนี้ดึงเกมเนี่ย
เล่นเกะ ตอนนี้ดึงเกม ตอนนี้ดึงเกม
โอ้
มันหลายสั้นแฮะ
เอ้ยกระเป๋าบ่แม่นกระเป๋าดอกโรบินสัน
ตั้งวันนี้เซตเสานี่
โรบินสันกล่องโรบินสัน
ตั้งมันบ่
เออ
งามผัดเอาเข่าใน นากีฬาเอาออกนอกซู
โซ่เนาะเอาเวลาเสาร์เพิ่นมาต่อดิ กระเป๋า
อ๋อ
นี่กระเป๋าสบาย
โอ
เด้
้
โอ
โอ้แม็ก
้ ได้แล้วนะครับ
โอ้แม็กจีนอย่างสวยเลยนุ แม็กยีนแม็กยีนกระเป๋าแม็กกระเป๋าแม็ก
กินไส้หน้าบ่
มากันอยู่หน้าบ่
ได้แล้ว
โอ้ ราคาสูงอยู่เนี่ย
<laughs>
<laughs>
ขายต่อเฮ้ยขายก็ต่อ
เอามาแลกกันกับถุงยามจะ อันนั้นยังเอาให้
อ๋อเอาจีวรพระอันบ่
บ่ถุงยามนี่แหละ
อ่ะ
14 14 14
ได้แล้วนะ
โอ้เทนเขาฮิตเถอะเด้อ
ขอบคุณครับน้องเลนเกตนะครับ
เทนเขาฮิตเถอะเด้อทายถุงยาม
กระสอบซะ
อันนั้นบิวบองด็อก เดี๋ยวของขวัญวันเกิดนะครับ ได้แล้ว
ครับ
เอาทีมไม่เนียนเนาะบันนี้กล้องเนาะ
ผมยืมนะผมยืมตั้งกล้อง ตั้งกล้องฐานตั้งกล้องผมเลย
ทานตั้งกล้องวะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ถ้าจะของแม่มาเดียว